สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตกปลาของเรานะครับ BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นานาหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดออกหมายก็สำหรับปีนี้ก็ขอให้มันหมานนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับ มาจ้องทุ่นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ออกมาค่อนข้างที่จะสายนะครับ ก็ออกมาก็ประมาณ สิบโมงครึ่งแล้วนะครับ หมายของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหมายคลองเจ้าชัยยานุชิตนะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สำหรับเหยื่อแล้วก็อุปกรณ์ของเรานะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะคันอยู่ที่ สามจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับ ตกแบบ balance แต่สองตะขอนะครับ ขนาดตะขอ ศูนย์จุดแปด นะครับ สาย main สิบ ปอนด์นะครับ ชิ่งหน้า แปด ปอนด์นะครับ เหยื่อของเรานะครับ ก็ยังคงเป็นเหยื่อ ขนมปังเรามะขวิดนะครับ แล้วก็มีน้ำหมักที่ผมทำไว้ใส่มาด้วยนะครับ วันนี้ แล้วก็มีชิ้นเกี่ยวเป็นขนมปังแผ่นเช่นเคยนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ได้ทำการ อ่อยแล้วก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ วันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ ออกมาค่อนข้างที่จะสายนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผม ไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูไม้แรกเลยครับผม ไปเลยครับ อุ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยเพี้ยนใหญ่ครับ <laughs> ไซส์ดีเลยครับผม มาแล้วครับโอ้ยดูไซส์ครับโอ้เดี๋ยวขาดครับ มาแล้วครับ ปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับผม <laughs> โอ้ดูไซส์ครับ ไซส์ดีเลยครับผม อ่า นี่ปลาหมานมาแล้วผม ไซส์ครับ ไซส์ดีเลยครับ มาเร็วเลยครับวันนี้ปลาตัวแรกของเรา ไปต่อเลยครับผม โอ้โห <laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชมถอนปูดขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้อุ้ยนี่ครับ ใส่ทอดอยู่ครับ <laughs> อ่า พอได้สนุกครับวันนี้ ไปต่อเลยครับ เรือมาบ่อยมากครับวันนี้ <laughs> รอสักพักก่อนครับคลื่นมันแรงครับผม จะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แหม ปลากำลังจะเข้าครับเมื่อกี้ ลองดูครับ น้ำเริ่มนิ่งแล้วครับ โอ้โห วัดลอยแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> ตะเพียนน้อยครับผม <laughs> ดูไม้ต่อไปเลยครับ อืมอืม อืม มาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ตะเพียนน้อยครับ ครับไปดูตัวต่อไปเลยครับผม ไปเลยครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ก่อนเรือมาพอดีครับ <laughs> ดีที่รีบกินก่อนครับผม กินก่อนเรือมาพอดีครับ <laughs> ตอนมีคลื่นน้ำพอดีแล้วผม เรือเยอะมากครับวันนี้ ต้องรอให้คลื่นน้ำมันสงบครับ <laughs> ต่อเลยครับผม มาแล้วท่านผู้ชม ได้แต่ตะเพียนเข้ารัวๆเลยครับวันนี้ มีเล็กมีใหญ่ปนกันไปครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากครับ พอได้วัดครับพอได้สนุกครับวันนี้ <laughs> มาแล้วท่านผู้ชมโอ้โห นี่ ถอนพูดขึ้นมาเลยครับ เนี่ยผมอุ้ย <laughs> สุดยอดนะครับ เข้ารัวๆเลยครับตะเพียน โอ้โอ้ ไปดูตัวต่อไปเลยครับผม อืม อืมอืม อืม อ่า โอ้โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตะเพียนใส่ทอดอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า ครับก็การตกปลาของเราวันนี้นะครับ ก็ได้เวลาเก็บของกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะครับ สำหรับปลาตัวเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นปลาตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ในนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงสามสิบสามนาทีนะครับ ก่อนที่จะเก็บของกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามา ดูปลารวมมาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า จะได้มากน้อยเพียงใดครับสำหรับ หมายคลอง เจ้านะครับ อืม ขวดน้ำมาก่อนครับผม นี่ครับสำหรับปลารวมของเราวันนี้นะครับ ก็ถือว่าพอได้สนุกนะครับวันนี้พอได้วัดครับ ก็จะประมาณนี้ครับปลารวมของเรา ครับสำหรับหมายของเจ้าวันนี้ก็ถือว่า ประเดิมหมายแรกของปีนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับปลาก็กินเรื่อยๆนะครับ แต่เสียดายมีเรือวิ่งมานะครับทำให้มีคลื่นน้ำนะครับพอมีคลื่นน้ำผมก็หยุดตกนะครับ คลื่นสงบค่อยตกใหม่นะครับทำให้เสียเวลาไปนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรครับยังไงก็ได้ตัวอยู่ครับวันนี้ได้ตัวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นสายขาวนะครับ ไม่เจอปลาอื่นเลยครับแหมว่าจะมาหาปลานิลซะหน่อยนะครับแต่ว่าไม่โดนเลยครับวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับรอบหน้าโอกาสหน้าค่อย มาแก้มือใหม่นะครับ อย่างไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะไปหมายไหนที่ไหนอะไรยังไงคลองไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม